คุณผู้ชมคะพลตำรวจเอกกรชัยคล้ายคลึงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและคณะนะคะ ท่านได้มีการเดินทางค่ะ แล้วก็ไปมอบนะคะ อุปกรณ์การกีฬาพร้อมทั้งอุปกรณ์การเรียนและก็ทุนการศึกษานะคะ ให้กับโรงเรียนวัดตรีทศเทพค่ะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะคะ ไปติดตามรายงานพิเศษชิ้นนี้จากทีมข่าว POLICETV ค่ะ
พลตำรวจเอกกรชัย มอบอุปกรณ์กีฬา อุปกรณ์การเรียนการสอนและทุนการศึกษา แก่โรงเรียนวัดตรีทศเทพ เพื่อสนับสนุนส่งเสริมการศึกษาแก่เยาวชน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา พลตำรวจเอกกรชัยคล้ายคลึง รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และคณะ เดินทางไปมอบอุปกรณ์กีฬา อุปกรณ์การเรียนการสอน และทุนสนับสนุนการศึกษา ให้แก่โรงเรียนวัดตรีทศเทพ ถนนประชาธิปไตย แขวงบ้านพานถม เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร โดยมีนางสาวการพิชาทุมมดี ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนวัดตรีทศเทพ พร้อมด้วยคณะครูและนักเรียนให้การต้อนรับ
ถึงแล้วก็มีตะข่ายมีลูกตะกร้อมีตะกร้ออะไรเยอะแยะแล้วก็มีมีสิ่งที่เราถามคุณครู ว่าขาดอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นสีไม้สีชอล์กกาวลาเท็กซ์ ดินเบา เราก็พยายามที่จะ เอ่อนำมาให้ให้ตรงกับ ความต้องการมากที่สุดนะครับก็ ถือได้ว่า สิ่งที่เรา สิ่งที่คุณลุงต้องการก็คือ ให้เห็นว่าตำรวจนั้น ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ของประชาชน และเราก็พร้อมที่จะดูแลประชาชนนะครับ อย่าลืมครับ บ้านวัดโรงเรียน นะครับ สามสถาบันนี้ถ้าร่วมมือกันเมื่อไหร่ <coughs> ชุมชนก็จะเข้มแข็ง นะครับ เด็กเยาวชน ก็ได้รับการหล่อหลอม ทั้งในด้านวิชาการ คุณธรรมจริยธรรม นะครับควบคู่ไปกับ ที่คุณลุงพูดแต่ต้นก็คือจิตสำนึก นะครับเพราะฉะนั้นครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ หลานๆลูกๆทุกคนนะครับ ได้ นำเอาสิ่งที่คุณลุงได้มอบให้ นะครับไม่ว่าจะเป็น สนับสนุนการศึกษา นะครับ สองหมื่น บาทแล้วก็อุปกรณ์การกีฬาทั้งหมด นะครับไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะครับทั้งการเรียนและการพัฒนาทักษะ ด้านต่างๆอย่างเต็มความสามารถ ขอขอบคุณคณะผู้บริหาร <coughs> คณะครู และนักเรียนทุกคน ที่ให้การต้อนรับ เป็นอย่างดี ขออวยพรให้ ทุกท่านประสบความสำเร็จ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ขอให้พระบารมี พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวพระราชินี คุ้มครองทุกท่าน ให้มีแต่ความสุขความเจริญผมไม่อยากบอกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ท่านผู้บัญชาการอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ไม่ได้เรียนเก่ง หลายๆคน ก็ไม่ได้คนที่ที่หนึ่ง คนได้ที่หนึ่งเป็นผบตรไม่เกินสองคน นอกนั้นก็จะเป็นคนที่เกือบสุดท้าย ลงตชด อยู่นู่นนี่นั่นเยอะแยะหมด แต่สิ่งที่จะบอกแล้วก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ก็คือความตั้งใจ เมื่อเรามีความรับผิดชอบนะครับ เรามีความรับผิดชอบเรามีความตั้งใจ เรามีความดี เรามีความกตัญญูรู้คุณ สิ่งเหล่านี้ จะเป็น เกาะแก้วกำบัง นะครับให้เราทุกคนได้ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นใคร เราเราเป็นคนอยู่ภายใต้ศาสนาพุทธ เรามีพุทธศาสนาเป็นที่พึ่ง ทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี พุทธศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีแล้วก็ไม่ไม่ต้องตึงเกินไปหรือไม่หย่อนเกินไป นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าสอนไว้ คือเดินสายกลาง เพราะฉะนั้น อยากให้น้องๆหนูๆลูกๆทุกคนนะครับ มีความ รับผิดชอบ นะครับในสิ่งที่คุณลุงได้พูดไป นะครับวันนี้ก็
ชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ ผมเป็นตัวขอเป็นตัวแทน นักเรียนโรงเรียนวัดตรีทศเทพ รู้สึกซาบซึ้ง และขอขอบพระคุณ คุณลุงใจดีที่สนับสนุนทุน การจัดกิจกรรม อุปกรณ์กีฬา อุปกรณ์เครื่องเขียน พวกเราจะตั้งใจเรียน จะประพฤติตนให้เป็นเด็กดีของสังคม
นอกจากนี้พลตำรวจเอกกรชัยและคณะได้เยี่ยมชมภายในบริเวณโรงเรียน อีกทั้งได้นำไอศกรีมมามอบให้กับนักเรียนอีกด้วย
พี่ก้องช่วยแจกหน่อยพี่ก้องช่วยแจกดิ อันนี้ไมโล ไมโลได้ไหม ไม่เอาเอาเลย